ไม่ได้เกี่ยวกับโอกาสสำคัญ ไม่ได้ดูว่าต้องรับโทษมาแล้วเท่าไหร่อะไร เป็นพระมหากรุณาธิคุณทั้งนั้น
อยากบอกคุณวิษณุว่าไม่ต้องไปรีบเร่งดำเนินการใดๆเพื่อเป็นการเอาอกเอาใจนักโทษชายทักษิณหรอกแล้วก็หยุดเป็นเนติบริกรของคุณทักษิณได้แล้วครับ จากกรณีที่นายวิษณุเครืองามรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เปิดเผยต่อสื่อว่าได้รับหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายของนักโทษชายทักษิณแล้วซึ่งดูจากภาพข่าวก็ดูเหมือนว่าคุณวิษณุจะออกอาการเป็นอย่างยิ่งนะครับผมจึงอยากบอกคุณวิษณุว่าไม่ต้องไปรีบเร่งดำเนินการใดๆเพื่อเป็นการเอาอกเอาใจนักโทษชายทักษิณหรอกนะครับคุณวิษณุอย่าลืมว่าตนเองเป็นเพียงรักษาการรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับเป็นการไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งที่จะไปดำเนินการในเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมีผลกระทบกระเทือนต่อหลายภาคส่วนในสังคมโดยเฉพาะสถาบันเบื้องสูงนอกจากนี้ยังเป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมเป็นอย่างยิ่งนะครับและที่สำคัญที่สุดประเด็นนี้เป็นความละเอียดอ่อนซ่อนเงื่อนปมของความขัดแย้งแตกแยกของประชาชนเป็นอย่างยิ่งครับจะเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบทุกแง่ทุกมุมซึ่งสมควรที่จะเป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาลใหม่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่นะครับที่จะพิจารณาดำเนินการด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับในอดีตคุณวิษณุนะครับเคยเป็นเนติบริกรในรัฐบาลในระบอบทักษิณหลายรัฐบาลนะครับซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ว่าได้สร้างวิกฤตปัญหาความเสียหายร้ายแรงมากมายให้กับประเทศนะครับผมก็อยากให้คุณวิษณุได้สติรู้สึกตัวมีดวงตาเห็นธรรมแล้วก็หยุดเป็นเนติบริกรของคุณทักษิณได้แล้วครับ